สบายดีและสวัสดีเด้อ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คน เป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย หรือต่างประเทศกันยินดีกับสู่ซ่องบ่าวนงใจดี Channel อีกแล้ว วันนี้ก็พาพี่พาน้องไปทางนำลูกพี่น้องเอ๋ยไปถอนแต่เว้นเว้นพู ไปเบิด หาสาวพี่น้องเอ๋ย ไปสี่สาวพี่น้องเอ๋ยลืมโดย ไปเบิดสี่สาวพี่น้องเอ๋ยทางลูกสาวหล่า ยังบ่เห็นกลับบ้านกลับช่องอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่กลับเฮือนกลับซานอยู่จักสิไปอยู่ทางใด มาทางแถวป่าแถวดอนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย กกไม้กกตอกพี่น้องเอ้ย เริ่มป่งใบเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หล่นแล้วก็ป่งพี่น้องเอ้ย มาตามแถวป่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย สิอยู่ทางใดไปนำมาก่อนพี่น้องเอ้ย ค่ำยังบ่ขึ้นเมื่ออยู่ ตกน้ำตกใน จักพี่น้องเอ้ย ไปหาน้ำเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อย่างตามป่าตามดอนแถวป่าเฮ็ดป่าหอนแหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ หาเห็ดละโงกหาเห็ดปวกก็แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเห็ดเพาะ เห็ดดินเห็ดหญ้าลายเห็ด หาพันแนวพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ได้ เห็ดน้ำหมากเห็ดหน้า คำหมากน้ำเห็ดหน้ามองหน้ายังเห็ด หน้างัว ลายแนวเห็ดพี่น้องเอ้ย ก็ว่าบ่ได้เนาะเห็ด คือเห็ดอยู่เห็ดกินนะ เห็ดที่กินได้ว่าซะพี่น้องเอ้ย แต่ป่าแต่ดอนเด้อพี่น้องเอ้ย ทางลูกลงมา จากคือลงมาไกลเติบเด้อพี่น้องประมาณสองลักพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย สองลักปลายพุ่นเลย ลงมาทางนี้ก็ได้ หาสอนหาแสกก็ได้ ทั่วแต่ครั้งเขาเจ้า ป่าทางดอน ได้ยินเสียงเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ไหน สวย สวย โอ้พี่น้องโอ้โอ้อยู่พุ่นพี่น้องโอ้เต็มอยู่พุ่น เขาเห็นพี่น้องเลยพุ่น อ่าตัวยืนสุดลาดอยู่พี่น้องพุ่น โอ้ มาหลายคนพี่น้องเลย มา มานำ พี่น้องเลย อ่ามาแต่เว้นยังบ่เมื่ออยู่เนาะ พิลึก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  อยู่จังใดว่าตกน้ำแล้วจ้ะดอก โอ้ทางสุกเท่าละก็เต้นต้องต้องอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ดูน้องส่งให้น้องแน่นะ พาพากันพื้นอาบน้ำพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ สบายดีน้องไอเดีย น้องยิงเหยา น้องพล
ปลาตัวใหญ่กับน้องยิง
โดย สบายดีเด้อน้องซิม สบายดี ได้ยังแน่ ป้ามาสอนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวข้ามา
พอหาแต่ปุ๊แต่โคกโน่นโคกตัวนั้นปุ๊ บ่บ่เมื่อจะเถื่อ ใช้ป่า ใช้ปลาซิวใช่ ใช้ปลานี่ปลาปลาซิวพี่น้อง
หน่อยนึง
ทั้งปลาคอพร้อมปลาซิวพร้อมพี่น้องเอ้ย
พอที่เราเอากับเดียว
เออ
น้องลิงลอยน้ำเล่น
อ่า พากันลอยน้ำลิ้น
ก็สวย
จะเอาอย่างอีกบ่เนี่ยเอาไข่แดง ไม่ใช่หางแดงนะ เฮ้ยพี่น้องหางแดงพี่น้อง
นักไม่ไปเนี่ย
ปลาตะจอไข่ไปจ้านะเบิ้ง
นักกันนะ
นักกะนักนักลำไข่แล้วฮะ
มันไปสิ
นี่พี่น้องในหางแดงนะตั้มนี่พี่น้อง เอาต่อยมึงดูต่อยมึงดู
จับคู่ดิ
คนหนึ่งจับคู่เด้อ
จับคู่
ห้างใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
มึงเลยจับคู่กูเป็น
เอาต่อยเอาต่อยเอา หากันต่อยเอา เห็นหมูแดงเอาหมูแดงพี่น้องเอ้ยมาสอนพระหมูแดงนำ
กินกู
จำหังมันโคชรถ เอาคู่ตรงแล้วจำหังโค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 ปุ๊บปุ๊บรถฮะ เนี่ย เออเออใช่ละเออเฮ้ยบัด เห็นแห้งไร อ่าเจ้าไข่มันบักลายพี่น้องเลย โอ้ ไข่มันก็ได้
ทิมแล้วออกได้ทิม
ก็ลายไข่มันพวกทั้งไข่ทั้งแม่มัน
ออกได้ทิม
ฉันเบิดได้เนี่ยฉันเบิดคักได้เนี่ย เอาอีกเอาอีก ฉันเบิดคักอ่ะ
เคาะเคาะดิ นั่นกาว
ขออีก พ่อยังเอานั่นพี่น้องเอ้ยบ้านป่าบ้านดอนบ้านดงบ้านป่า พอเอา
เอานะ
ได้สามหังนี่ก็พอกินเลย
มาบัด
เปิดเมื่อเพื่อนก็หาอีกผู้ทางผู้ทางพวกควักกระโดนพวกลายอยู่ผู้ทางพวกกระโดนผู้หางแดง คนมาตายแต่หน้าเลยพี่น้องเอ้ย เอาซิมมุนงเขาส่งเอาซิมก็ได้ว่า ทางลูกสาวหลากอะไรทุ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  ลูกสาวหลากอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้ หาช็อตแล้วก็เห็นหมูแดงเอาหมูแดงพี่น้องเอ้ย โอ้ทางน้ำผลก็ได้ มุมเมาเบิดอาบน้ำขี้ตม อ้าจับก็ควายน้อย ควายน้อยแม่ขี้ตม จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเอาม้วนนี่มันออกก่อน
มาแต่บ่ายโมงผู้ ค่ำมืดยังบ่มาพอเลาะมาแต่โนนตอนนั้นผู้ เอิ้นหาบ่เห็นมาเอิ้นใกล้ๆจะได้เห็นทางนี้พี่น้องเอ้ย ลงมาขดนี่จะได้เห็น เนี่ยช็อตแรกพัดเอาเอาหมดแดงพี่น้องเอ้ย เห็นยังเอานั้น พี่น้องเอ้ยยังอยากได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไปพากันเมื่อวันในค่ำเลย หาเลาะเมื่อ
แล้วนี่อันนี้อ่อย
นี่หางตัวน้อยนี่หางตัวน้อยก็มีนี่ มาคู่เอาในหางน้อยก็ได้นี่ ตัวน้อยไปแล้วพี่น้องเอ้ยหางหาม โอ้ ยานี่ยานี่ยานี่ไปพี่น้องเลย อ่าเจ้า
เสือไม่ส่งเราเลยดิ เสือ
เธอไม่ส่งน้องนะน้องกับลุงเขาส่ง แดงครบแล้ว บ้านป่าบ้านดอนพี่น้องเอ้ยบ้านคอยบ้านดงบางแงวเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย บ้านป่าบ้านดอน บ้านเฮ็ดบ้านหอน บ้านลูกไม้ลูกตอกพี่น้องเอ้ย ม่วนเด้อพี่น้องเอ้ยชมวิว แถวโคกแถวป่า
เดี๋ยวด้วย
แบกเอาแม่แยงนี่บัดนี้ สอนลายลบอยู่บ่ในน้องนะ ขอสอนน้องเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยน้องสวนอ้อยเขาเจ้า ไปแบกเอาแยงนะไป เดี๋ยวแยงนะเมื่อบัดนี้ แบกเอา มักไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยทางลูกคอยก็ได้ มาสี่สาวพี่น้องเอ้ยลูกสาวหนึ่งอยู่เฮือนหนึ่งเข่า ตะกี้ว่าสิมาเบิดหาแล้วค่าหนึ่งเข่าลูกสาวพุ่นน่ะลูกสาวผู้ที่สองสาวจิว เป็นแม่เฮือนพุ่นน่ะหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำ ไปไปไปพากันย่างเมื่อบัดนี่ เช้ายาวก็ห่อปลาเนี่ยปลาข้อเนี่ยปลาซิวเนี่ยกุ้งเนี่ยพี่น้องเอ้ย พอได้กินแรง แต่เมื่อ น้องเมื่อก็เนี่ยอุ้มเอา หาแรงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กินอยู่นะพ่อเอาเนี่ย เอากินให้หลัง
เขามาเอาแรงอีกแล้ว ทางลูกคอยเป็นคนหมักป่าพี่น้องเอ้ย ไม่ได้คอยอยู่ในเฮือนดอกเขาป่าเขาดอนหาหันหานี่ยามเฮ็ดออกให้เต็ก หาเฮ็ด ถึงเช้าลูกก็นอนหาเราได้เฮ็ดนะของ แคมป่าแคมดอนพี่น้องเอ้ยเฮือนคอยก็ได้ แล้วก็เป็นเป็นคนเรื่องป่าเลย บ่ยันยุงยันหยังเลยพี่น้องเอ้ย อ่าสาระเจ้าเจ้าอ่ะ อันทุปลาลุงแน่ทุปลาลุงแน่ทุปลาลุงเอ้ยขอมาสอนเด้อสะกินปลาซิวลงข่อยเด้อสะ กุ้งกินซิว อ่า ว่าผู้เป็นพี่น้องเอ้ยบอกบุเกี้ยง โอ้เต็มเยืดยืดอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย อย่างกันยืด ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อบัดนี้ เต็มมีแถวป่าพอ ไปออกมาออกมาเมื่อเมื่อคำเลย เดี๋ยว ออกมาไว้ออกไว้ นี่เอามาไปไปเมื่อเมื่อไปพาน้องเมื่อไปค่ำแล้วไป เพื่อเมื่อเฮือนก็ค่ำแล้วไปรีรอนะ เว้นผู้พี่น้องเอ้ย แต่บ่ายโมง เอาบ่เมื่อบ่ค่ำแล้วไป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  สิหาแดงเมื่อตำลังบ่ พอเมื่อก่อนแล้วกับน้องเด้อ มาป่านะมาพอจะเอาเมื่อก่อนป่านะ ชาวยิงยาวพี่น้องเอ้ย
อย่าเมื่อนะพ่อเด้อ แดงแดงแดงครบได้ เด้อเมื่อนะพ่อเด้อ
ใช้ปลาเบิ่ง อึบ อ่าพี่น้องเลย
นี่ค่ะ เอาไปเนี่ยนะสอนที่หลัง
ปลาใหญ่ถอนสีหลัง
โดย ตะกี้นะเด็กน้ำเด็กอะป่ามันโบ เออบัน
เดี๋ยวมาจะเล่นน้ำจนค่ำจนเมื่อไปลูกไปเมื่อเมื่อไปลูกไป ไปเมื่อไปลูกไปไปไปพออุ้มไปไปเพื่อที่ห้องเฮือนก็บ่ง่ายไป
แม่ ช้ำเสี่ยวกัน
ขาดลูกพี่น้องเอ้ย เกิดข้าวเกิดเกิดทางยาวบ้านว้าตะ มาหอกกลางทางกระถาลูกพี่น้องเอ้ย ยัน จะลงน้ำไปลงน้ำเบิ่งอีกนะ เลยถ่าเอา แล้วเมื่อเฮือนแล้วบ่มาพอลงน้ำอีกเนาะพี่น้องเนาะเลยถ่าเอาได้หลายเติบบ่หมูแดงนะ ว้าได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยพวก หลายเติบพี่น้องเอ้ยพวก หมูแดง แม่กับไข่ปนกันพี่น้องเอ้ย พากันหมุนก็สมเสี่ยวพี่น้องเอ้ย หมากทำเสี่ยวหมากส้มเสี่ยว ต้มใส่ปูใส่ปลาใส่กบใส่เขียดแซ่บพี่น้องเอ้ยหมากส้มเสี่ยว มันสีสมห้วยอยู่เลยพี่น้องเอ้ยขึ้นเอาเลย กำอยู่พี่น้องเอ้ย
คนสูง
น้องไอเดียก็เต็ม เลย
ส่งจนออก
เต็มอุ้มเลย โอ้ทั้งลูกเขาก็ได้พี่น้องเอ้ย
เรื่องคืออะไร
ไปเอามาแก่มันกินในมันพี่น้องเอ้ย เอาสิไปผาด ใส่ต้มปูต้มปลาความแซ่บพี่น้องเอ้ยสมเสี่ยวเนี่ย สมห้วยอยู่ พากันเอาน้ำขี้ต้มไปช้อนแล้วก็ลูกโลกสองควายน้อย อ่าธรรมดาพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นเอาขึ้นเอา เอาละเมื่อวันนี้ค่ำแหละ พ่อว่าสิเมื่อเฮือนแล้วพัฒาเอายัน บ่เมื่อ เลยถ่าเอาพี่น้องเอ้ย แล้วจะเพิ่นบ่เมื่อขาดลงน้ำเลยเนาะพี่น้องเนาะไกลเติบ ประมาณสองโลปลายพู้ ถ้าจะเพิ่นลงมาก็อุ้มน้องลงมาทั้งอุ้มทั้งย่างน้องก็ได้
นี่เรามาเก็บ
เป็นคนป่าแล้วพี่น้องเอ้ยลูกขอแต่ละคนนะ คงอยู่ตามป่าตามดอนเนาะ เอามาสุบเสียวพี่น้องเอ้ยเมื่อปอกกินในมันแซ่บ ปอกกินเลยฮะ สารน้ำผล โอ้
ดกเด็ดดกเด็ด
ทางเอื้อยเมื่อเลย ได้พกไผ่พกมันพี่น้องเลยโอ้
เมื่อ
อาโตได้ไปเสียแล้วสิล้มเอาน้องออกมาวันนี้เอาน้องออกมา
ป้าเกิดขาดเหยา
โอ้ ได้พลฮุบพลฮุบพี่น้องเอ้ยมาคุมเสี่ยว
เก่งเลยว่าเหยา
มาปอกกินในมัน น้องออกมาเหยียบน้ำได้น้องให้มาถือเกิบมา น้ำก็ไม่ได้น้ำแทงพี่น้องเอ้ย กกน้ำแทงลายแถวโคก โอ้เอาน้องนะออกมา น้องเอายางออกมาชอบซะ
ไป
ต้องเอ้ยไปต้องหาไข่มดแดงอยู่พี่น้องพวก เราไข่มดแดงอยู่ แต่เมื่อค่ำแล้วตะเวนตกดินแล้ว
โอ้ยหมดหนาว
ปงลงปงลง
เลย
มาคุมเสียวลูกมาคุมเสียวเมื่อพอปอกหายไปไปเมื่อไปเมื่อไปบันนี้ไปเมื่อ ไปเมื่อ เบิ่งลอกมาอาบน้ำในไป ปันควายน้อยลิ้นขี้ตมอ้าถ้าพี่น้องเลย ธรรมดา
กบใหญ่เพิ่นบ่มีหลายแบบนี้ มันสูงเลย กบน้อย
ขอบบุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ที่มาชมคลิปนี้ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ขอให้ร่ำรวยไปมื้อหน้าเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ความปรารถนาสิ่งนั้นเด้อสาธุ
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งช่องบ่าวนงใจดี Channel ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดินทางตลอดปลอดภัยขอให้มันยืนและขอให้เรื่องนาเด้อสาธุขอขอบคุณขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งช่องบ่าวนงใจดีให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้เจ้าร่ำรวยเดินทางตลอดปลอดภัยเงินไหลนองทองไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเต็มกระเป๋าเจ้าจะเหลือจ่ายเหลือใช้เหลือสาธุ
เมื่อบัดนี้ท่านฮอดเฮือนง่ายได้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณกลางทางพี่น้องเอ้ย ก็ให้พี่น้องพี่น้องมาชมคลิปพอคลิปนี้ก็ให้สุขกายสุขใจเด้อพี่น้องสุขกาย สบายใจความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน เอฟ ซี ที่หักแพง ขอให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปเด้อ คลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามให้เด้อคลิปนี้ก็ได้พอได้เห็นคลิปใหม่ๆต่อไป มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะโดย คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องขอคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง หามาฮอดเฮือนพี่น้องเลย นี่พากันมาเลยเข้าไปลูกเข้าไปจนค่ำพี่น้องเลย โอ้ น้องไอเดียน้องยิงเยา น้องผล โอ้ กำลังเยืดมา
ปั๊บอีแม่